สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้มุ่งสู่มหาลัยขอนแก่นกันต่อครับวันนี้เราเรียนเรื่องสมดุลกลครับเรียนครับเราไปดูว่าสมดุลกลหมายถึงอะไรนะครับก่อนที่เราจะไปคำนวณ ก่อนที่เราจะไปดูข้อสอบเข้ามหาลัยขอนแก่นนะครับเราก็มาดูความหมายของคำว่าสมดุลกลก่อนครับนักเรียนครับ สมดุลเราต้องแยกแยะแต่ละคำก่อนนะครับเราต้องแยกแต่ละคำก่อนว่า สมดุลหมายถึงอะไรกลหมายถึงอะไรครับเรียนครับ นะครับเราไปดูคำว่าสมดุลครับเรียนครับคำว่าสมดุล หรือภาษาอังกฤษว่า equilibrium นะครับ equilibrium equilibrium นะครับหมายถึงอะไรสมดุลนะครับนักเรียนครับ ถ้าแปลคุณครูไม่ได้แปลตามพจนานุกรมนะครับนักเรียนครับเราจะแปลในลักษณะของหลักการของฟิสิกส์นะครับนักเรียนครับก็คือสมดุลนักเรียนครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิม นี่คือคำว่าสมดุลของคุณครูนะครับสมดุลคือ วัตถุไม่เปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิมคือเดิมอยู่อย่างไร ก็อยู่อย่างนั้นต่อไปเราถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลครับ นักเรียนครับคือจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิม ทีนี้นักเรียนครับมาดูคำว่ากลครับกล mechanic ภาษาอังกฤษ mechanic ครับหมายถึงอะไรนักเรียนครับ กลตัวนี้นักเรียนจะต้องเข้าใจว่าถ้าบอกว่า เรียนกลศาสตร์ก็แปลว่าเรียนเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับเรียนครับนั่นคือบางครั้งนักเรียนอาจจะได้ยินคุณครู หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเรียนวิชากลศาสตร์กลศาสตร์กลศาสตร์ก็คือเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุฉะนั้นกลคำนี้ก็คือเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุครับเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุครับเรียนครับนี่คือคำว่ากลครับฉะนั้นช่างกลช่าง mechanic ช่างกลช่าง mechanic พวกนี้เขาก็จะเรียนเกี่ยวกับ ที่จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุครับเรียนครับ นี่เราไปดูว่าถ้าเราเอาสองคำนี้มารวมกันนะครับ เอาสมดุลมารวมกับกลสมดุลกลภาษาอังกฤษก็คือ mechanical equilibrium นะครับเราจะหมายถึงอะไรเราก็เอาสองคำนี้มารวมกันแล้วก็เขียนให้มันได้ใจความที่สละสลวยนะครับนั่นก็คือความหมายข้างล่างของรูปนะครับนะครับวัตถุไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ไปจากเดิมนี่คือคำว่าสมดุลกลเพราะกลก็เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหมฮะสมดุลก็ไม่เปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิมฉะนั้นเราถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลกล ก็วัตถุอยู่ในสภาพที่ไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ไปจากเดิมครับข้างล่างครับเรียนครับ วัตถุไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ไปจากเดิมนักเรียนจะเห็นว่าภาพตรงนี้ ขวดไวน์สามารถ วางตัวนิ่งอยู่ตรงนี้ลอยอยู่กลางอากาศได้สังเกตไหมฮะ โดยใช้ไม้เนี่ย เอียงๆเนี่ย อันเดียวเท่านั้นแต่ว่าลอยอยู่ในอากาศได้อันนี้ก็อาศัยหลักสมดุลเราถือว่ามันสมดุลอยู่ได้อย่างไรตรงนี้นะครับก็ เราเห็นว่ามีแรง ทั้งหมด3แรงก็คือน้ำหนักของไม้ W1 แล้วก็ น้ำหนักของขวดก็ W2 แล้วก็มีแรงที่ ไม้ยันพื้นอยู่ก็คือแรง N นะครับเนี่ยครับฉะนั้น3แรงนี้รวมกันแล้วนะครับหรือทำกันแล้วอยู่ในสภาพ ที่ทำให้ทั้งไม้ทั้งขวดอยู่ในสภาพนิ่งได้เราถือว่าวัตถุไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่คืออยู่นิ่งได้นะครับเนี่ยครับนี่ก็ถือว่าอยู่ในวัตถุทั้งสองนี้อยู่ในสภาพสมดุลกลนักเรียนครับเราไปดู เนื้อหาต่อไปครับเนี่ยครับหลังจากที่เราทราบว่าสมดุลกลคือวัตถุไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ไปจากเดิมนะครับเรามาดูว่าการเคลื่อนที่หมายความว่าอย่างไรครับเรียนครับการเคลื่อนที่มีกี่ลักษณะนักเรียนครับ เรียนครับเรามาดูว่าการเคลื่อนที่มีกี่ลักษณะนักเรียนครับการเคลื่อนที่ก็จะมี2ลักษณะนักเรียนจำให้ดีนะครับการเคลื่อนที่มีอยู่2ลักษณะนั่นก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่เราก็ต้องรู้ว่าการเคลื่อนที่มี กี่ลักษณะนะครับการเคลื่อนที่แบบมี2ลักษณะมี2แบบนักเรียนครับนั่นก็คือการเคลื่อนที่แบบแรกก็คือการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่ง บางครั้งนักเรียนอาจจะได้ยินคำว่าการเคลื่อนที่แบบเลื่อนที่นะครับการเคลื่อนที่แบบเลื่อนที่แต่ไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่ก็มีแต่ใช้คำว่าเลื่อนตำแหน่งนะครับมันจะชัดเจนกว่านะครับการเคลื่อนที่แบบเลื่อนที่เลื่อนตำแหน่งคืออันเดียวกันนะครับคือการเคลื่อนที่แบบเดียวกัน แบบที่2คือการเคลื่อนที่แบบหมุนนักเรียนครับคือการเคลื่อนที่แบบหมุนโอเคนะครับการเคลื่อนที่มี2แบบเมื่อมีการเคลื่อนที่2แบบสมดุลกลก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ สองแบบนี้ครับการเคลื่อนที่ สมดุลกลก็เลยแบ่งสมดุลกลออกเป็น2สมดุลกลเหมือนกันนักเรียนครับนั่นก็คือสมดุลตัวแรกเราก็เอาตาม การเคลื่อนที่ลักษณะแรกคือการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่งถูกไหมครับทีนี้ต่อไปเราก็มาแบ่งสมดุลกลออกเป็น2แบบก็คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเห็นไหมครับเราก็สมดุลต่อการเคลื่อนที่แบบแรกแบบแรกคือการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่งถูกไหมครับสมดุลกลตัวแรกก็คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรกนักเรียนครับถือว่าเป็นตัวแรกนะครับเรียนครับสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งถ้าถามว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งหมายถึงอะไรนักเรียนต้องเข้าใจคำว่าเลื่อนตำแหน่งก่อนนะครับเรียนครับคำว่าเลื่อนตำแหน่งก็คือ เลื่อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งถือว่านั่นคือการเคลื่อนที่แบบเลื่อนตำแหน่ง นะครับ ฉะนั้นถ้าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งคืออย่างไร นะครับ วัตถุอยู่ในสภาพ อย่างไรถือว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งครับวัตถุจะต้องอยู่ในสภาพหยุดนิ่ง คือถ้าหยุดนิ่งอยู่ก็หยุดนิ่งต่อไป เราถือว่าวัตถุไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเลื่อนตำแหน่งไปจากเดิม คือถ้าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นก็ถือว่า สมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งครับ นั่นก็คือถ้าหยุดนิ่งก็หยุดนิ่งต่อไป หรือถ้าเคลื่อนที่ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนักเรียนต้องเข้าใจคำว่าความเร็วนะครับต้องเป็นเวกเตอร์ ความเร็วเป็นเวกเตอร์ครับนั่นแปลว่าถ้าความเร็วคงตัวแปลว่าทั้งขนาด และทิศทางต้องไม่เปลี่ยน ต้องไม่เปลี่ยนขอย้ำว่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนขนาดไม่เปลี่ยน ทิศนะครับฉะนั้นมีข้อสอบบางครั้งอาจจะบอกว่าใช้คำว่าอัตราเร็วคงตัวนักเรียนต้องสังเกตด้วยว่า อัตราเร็วคงตัวเนี่ยเขาจะหมายถึงขนาดอย่างเดียวถ้าทิศเปลี่ยนเนี่ยเราจะถือว่า ไม่สมดุลทันทีนะครับฉะนั้นต้องทั้งขนาดและทิศทางจะต้องไม่เปลี่ยนเราจะถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งฉะนั้นอาจจะอยู่ในสภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ก็ได้แต่ต้องดูว่า เคลื่อนที่ต้อง สังเกตด้วยว่าขนาดคงตัวไหมความเร็วคงทิศคงตัวไหมถ้าทั้งขนาดและทิศทางคงตัวเราถือว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งอันนี้ต้องระวังนะครับโอเคครับทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาคำถามข้างล่างนะครับเรียนครับคำถามข้างล่างว่าถ้าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเราจะถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันข้อใดเรียนตอบได้ไหมครับ นะครับคำถามนี้ข้อใดครับ เราเรียนกฎการเคลื่อนที่มาแล้วเราจะเห็นว่าถ้าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่ง เราจะถือว่าวัตถุ คืออยู่ในภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนักเรียนจำได้ไหมว่ามันอยู่ในสภาพตามกฎข้อไหนครับนักเรียนครับมันอยู่ในสภาพตามกฎข้อที่1ใช่ไหมครับนักเรียนครับโอเคนะครับอยู่ในสภาพตามกฎข้อที่1นั่นเองทีนี้เมื่ออยู่ในสภาพตามกฎข้อที่1มันจะเป็นอย่างไรนะครับเราต้องเรียนศึกษาต่อไปทีนี้เรามาดูสมดุลตัวที่2นักเรียนครับสมดุลตัวที่2ก็แบ่งตามการเคลื่อนที่บอกแล้วว่าก็แบ่งตามการเคลื่อนที่แบบที่2ลักษณะที่2นี่ครับนั่นก็คือสมดุลต่อการหมุนนักเรียนครับสมดุลต่อการหมุน เห็นไหมครับการเคลื่อนที่แบบที่2คือการเคลื่อนที่แบบหมุนฉะนั้นสมดุลต่อการหมุน นักเรียนคงเข้าใจคำว่าหมุนนะครับวัตถุหมุนหมุนอย่างไรนะครับ วัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุนก็คือวัตถุอยู่ในสภาพที่ไม่หมุนครับ ถ้าไม่หมุนต้องไม่หมุนต่อไป เราถือว่าสมดุลต่อการหมุนสังเกตไหมครับสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งก็คือต้องไม่เลื่อนตำแหน่ง ถ้าเลื่อนก็เลื่อนด้วยความเร็วคงตัว วัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุนก็คือวัตถุอยู่ในสภาพที่ไม่หมุนถึงจะเรียกว่าสมดุลต่อการหมุน หรือถ้าหมุนก็ต้องหมุนด้วยอัตราการหมุนคงตัว นักเรียนครับคำว่าอัตราการหมุนนะครับ อัตราการหมุนนักเรียนต้องเข้ามาทำความเข้าใจว่าวัตถุหมุนฉะนั้นอัตราการหมุนคงตัวมันก็จะเกี่ยวข้องกับความถี่ครับนั่นก็คือจำนวนรอบ ต่อเวลาเนี่ยต้องเท่าเดิม ถึงจะเรียกว่าคงตัวนะครับจำนวนรอบเช่นถ้าเคลื่อนที่ด้วย อัตรา50รอบด้วยความถี่50รอบต่อวิก็แปลว่าวินาทีที่1ก็ได้50รอบวินาทีที่2ก็ได้50รอบวินาทีที่3ก็ได้50รอบทุกๆวินาทีได้50รอบ ได้50รอบ อย่างนี้เราถือว่าหมุนด้วยอัตรา เร็วขออภัยด้วยอัตราการหมุนคงตัวหรืออาจจะพิจารณาที่อัตราเร็วเชิงมุมก็ได้บางครั้งข้อสอบเขาอาจจะชอบพูดถึงอัตราเร็วเชิงมุมก็คือโอเมก้านะครับโอเมก้าถ้ามันเป็นหน่วยเรเดียนนะครับสมมุติเฉยๆนะครับว่าถ้าวัตถุหมุนด้วย5เรเดียนต่อวินาที RAD ตัวนี้คือเรเดียน ต่อวินาทีถ้าหมุนด้วยอัตรา5เรเดียนต่อวินาทีก็แปลว่าทุกๆวินาทีหมุนได้มุม5เรเดียน วินาทีแรกก็ได้5เรเดียนวินาทีที่ต่อไปก็ได้5เรเดียนวินาทีต่อไปก็ได้5เรเดียน5เรเดียนทุกวินาทีได้5เรเดียนเราถือว่าอัตราการหมุนคงตัวหรือนักเรียนอาจจะพิจารณาที่คาบก็ได้ครับเรียนครับคาบก็ได้ว่า คาบก็คือ เวลาใช่ไหมเวลาต่อ1รอบเวลาที่วัตถุคือหมุนได้หมุนได้1รอบนั่นก็คือตัวเนี้ย ก็แปลว่า ทุกๆรอบรอบที่1ก็ได้ใช้เวลา1วิรอบที่2ก็ใช้เวลา1วิรอบที่3ก็ใช้เวลา1วิรอบที่4ก็ใช้เวลา1วิทุกๆรอบ ใช้เวลาเท่ากัน เราถือว่าอย่างเนี้ย เราถือว่า มีอัตราการหมุนคงตัว เรียนครับนี่คืออยู่วัตถุจะต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้จึงจะถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุนครับเรียนครับอันนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้เวลาไปวิเคราะห์ข้อสอบที่ไม่คำนวณเป็นข้อสอบ ให้เราวิเคราะห์เราจะต้องวิเคราะห์เป็นแล้วก็เลือกช้อยที่ถูกต้องนะครับเรียนครับทีนี้เราไปดู เงื่อนไขของ สมดุลว่าบางครั้งเนี่ยสมดุลเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเมื่อกี้เราแบ่งแบบตามการเคลื่อนที่นะครับตามการเคลื่อนที่ว่ามี2ลักษณะก็สมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งสมดุลต่อการหมุนทีนี้เรามาดูว่าสมดุลกลเนี่ยเราสามารถแบ่งได้อีกว่าถ้าวัตถุ สมดุลอยู่ในสภาพ หยุดนิ่ง หรือไม่หมุนนักเรียนครับเราจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสมดุลสถิตครับ static equilibrium นะครับนั่นก็คือสถิตแปลว่ายังไงครับเรียนครับสถิตแปลว่า หยุดนิ่งถูกไหมครับสถิตคำนี้แปลว่าอยู่แปลว่าอยู่แปลว่าอยู่นิ่งในภาษาฟิสิกส์เราแปลว่า อยู่นิ่ง ไม่เคลื่อนที่นะครับไม่หมุนเราถือว่าสถิตนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะบอกเทวดาสถิตบนสวงสวรรค์สถิตก็คืออยู่ ใช่ไหมฮะอยู่ในภาษาฟิสิกส์เราอาจจะบอกว่าไม่เคลื่อนที่นะครับสมดุลสถิตก็คือ วัตถุอยู่ในสภาพหยุดนิ่งหรือไม่หมุนนักเรียนครับก็เราถือว่านี่คืออีกสมดุลหนึ่งครับนักเรียนครับที่เราแบ่งที่เราไปดูสมดุลอีกตัวหนึ่งนะครับเราแบ่งเป็น2ลักษณะคือถ้าหยุดนิ่งหรือไม่หมุนเราถือว่าจัดอยู่ในสภาพสมดุลสถิตแต่ถ้า วัตถุเคลื่อนที่ครับ วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือ หมุนด้วยอัตราการหมุนคงตัว เราถือว่าวัตถุนั้นอยู่ในสภาพสมดุลจล สมดุลจลนะครับเรียนครับจล สมดุลจล ครูอาจจะอ่านจลนะครับเพื่อให้เห็นว่ามันจอรอนอนะครับไม่ใช่จนจอนอหนูถ้าจอนอหนูจนไม่มีเงินครับแต่ถ้าจอรอนอจนแล้วนะจอรอนอจนแล้วนะตัวนี้แปลว่ากำลังเคลื่อนที่ครับถ้าเมื่อไหร่จน แปลว่ากำลังเคลื่อนที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่คือวัตถุกำลังจล นักเรียนครับพลังงานจลนักเรียนเคยได้ยินไหมฮะพลังงานจลพลังงานจลก็คือพลังงานที่ มีในวัตถุขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ฉะนั้นจลคำนี้คือกำลังเคลื่อนที่ kinetic ครับภาษาอังกฤษจลคำนี้แปลว่ากำลังเคลื่อนที่ kinetic equilibrium หมายถึงสมดุลจลวัตถุอยู่ในสภาพกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือกำลังหมุนด้วยอัตราการหมุนคงตัวเราถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลจลครับเรียนครับโอเคครับนี่คือสมดุลสถิตสมดุลจลก็ถือว่าเป็นการแบ่งสมดุลออกทีนี้เราเข้าสู่การคำนวณคำว่าการคำนวณเราก็มาวิเคราะห์ว่าเรียนฟิสิกส์ทุกเรื่องจะต้องมีการคำนวณเรียนเนื้อหาทฤษฎีไปแล้วก็มาเข้าว่าเขาจะคำนวณยังไงสมดุลกล อันดับแรกเราก็แบ่งเป็นสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งว่าเราจะคำนวณเกี่ยวกับสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาคำนวณนะครับนักเรียนก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งนั้น นะครับเรียนครับเราถือว่าวัตถุ เราถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพ สมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งนั้นเราถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพตามกฎข้อที่1จำได้ไหมฮะถ้าอยู่ในสภาพตามกฎข้อที่1ถ้านักเรียนมาวิเคราะห์ก็คือวัตถุอยู่ในสภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวถ้ากฎข้อที่1นะครับวัตถุจะรักษาสภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ทีนี้ถ้าวัตถุอยู่ในสภาพหยุดนิ่งนักเรียนมาวิเคราะห์ ก็คืออะไรนะครับเรามาวิเคราะห์เราจะเห็นว่าถ้าวัตถุ หยุดนิ่งก็คือ ความเร่งเป็นยังไงถ้าเราวิเคราะห์ในแง่ของความเร่งหรือเรามาคิดถึงความเร่ง ถ้าวัตถุหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพที่ไม่มีความเร่งถูกไหมครับคือความเร่งเป็นศูนย์ถูกไหมครับทีนี้ถ้าความเร่งเป็นศูนย์ แรงลัพธ์เป็นยังไง แรงลัพธ์ก็เป็นศูนย์ตามกฎข้อ1ใช่ไหมกฎข้อ1ถ้าแรงลัพธ์เป็นศูนย์แล้ววัตถุก็จะอยู่ในภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว นะครับนั่นก็แสดงว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งก็คือวัตถุอยู่ในสภาพที่หยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวก็แสดงว่าอยู่ในสภาพความเร่งเป็นศูนย์แรงลัพธ์เป็นศูนย์ถูกไหมครับเรียนครับนั่นก็แสดงว่า วัตถุใดก็ตามถ้าจะสมดุลถ้าจะอยู่ในสภาพสมดุลวัตถุนั้นจะต้องมีแรงลัพธ์มากระทำต่อมัน รวมแล้ว เท่ากับศูนย์ซิกมาเวกเตอร์ F จะต้องเท่ากับศูนย์ครับนี่คือเราจะต้องจับประเด็นนี้เขาจะนำเอา ประเด็นนี้ครับเรียนครับแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์นี้มาคำนวณ นั่นก็แสดงว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเหมือนกับว่าเราจะกำลังจะเอากฎข้อที่1ของนิวตันมาคำนวณนั่นเองโดยจับประเด็นว่าแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ถ้าแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์แล้ววัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือถ้าหยุดนิ่งอยู่ก็หยุดนิ่งต่อไป เราเรียกว่ามันอยู่ในสภาพสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่ง เราไปดูรายละเอียดต่อไปครับเราไปดูรายละเอียดในเฟรมต่อไปเรียนครับสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งถ้าสมมุติว่าวัตถุนั้น อยู่ในสภาพสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งจากการกระทำของแรงสองแรงครับจากการกระทำของแรงสองแรงนะครับก็คือคุณครูก็สมมุติว่า วัตถุนี้นะครับมีแรงกระทำอยู่สองแรงนะครับก็คือแรง ดึงดูดของโลกครับเรียนครับ W ครับดึงดูดของโลกอันนี้คือ W เป็นแรงดึงดูดของโลกแล้วก็มีแรงหนึ่งดึงวัตถุไว้นะครับเป็นลักษณะแรงในทิศตรงข้ามหรือแรงต้านกับแรงดึงดูดของโลกเราอาจจะถือวัตถุไว้ หรือหิ้ววัตถุไว้ ดึงวัตถุไว้ในลักษณะนิ่งๆวัตถุสีเขียวๆนี้อยู่ในสภาพนิ่ง ดังนี้เราถือว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วัตถุนี้ กระทำต่อวัตถุนี้สองแรง แล้วมันอยู่ในสภาพนิ่ง หยุดนิ่งไม่เลื่อนตำแหน่งไม่เลื่อนขึ้นไม่เลื่อนลง ก็แสดงว่าอย่างไรก็แสดงว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งหรือจากหลักการที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือแรงลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับแรงลัพธ์ก็ต้องเป็นศูนย์แน่ทีนี้ถ้าแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ก็แสดงว่าแรงสองแรงนี้จะต้องบวกกันแล้ว เวกเตอร์ F บวกกันแบบเวกเตอร์นะฮะรวมกันแบบเวกเตอร์นั่นก็แปลว่าเวกเตอร์ F กับเวกเตอร์ W เนี้ยต้องรวมกันเป็นศูนย์ครับต้องรวมกันได้ศูนย์ทีนี้ถ้าการรวมกันได้ศูนย์ แล้วก็บังเอิญแรงสองแรงนี้จะต้องอยู่สังเกตนะฮะในทิศตรงข้ามกัน ในทิศตรงข้ามกัน ในทิศตรงข้ามกันถ้าในทิศตรงข้ามกันเนี่ยนักเรียนสามารถให้แรงหนึ่งเป็นบวกแรงหนึ่งเป็นลบได้เราสามารถใช้เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบแทนทิศได้ถ้าแรงสองแรงนั้นอยู่ในแนวเดียวกันอยู่ในมิติเดียวกันคือแนวดิ่งด้วยกันนะครับฉะนั้นถ้านักเรียน เอาทิศลงไปเป็นบวก F อย่างนี้ฮะเป็นบวก F นะครับแล้วก็ตรงนี้บวกด้วยลบ W ลบ W อย่างนี้คือเขาเรียกว่าแทนทิศลงไปแทนทิศแทนขนาดลงไปในสมการเวกเตอร์นะครับแล้วรวมกันได้ศูนย์นักเรียนครับรวมกันได้ศูนย์นักเรียนจะเห็นว่าไอ้เจ้าคำว่าบวก F เนี่ยเห็นไหมบวก F แล้วก็บวกด้วยลบ W ลบ W คุณครูย้ายมาฝั่งนี้จากลบ W เป็น เห็นไหมเป็น W ถ้าดูตามนี้ถ้าเรามาพิจารณาสนใจเฉพาะตัวเลขเราจะเห็นว่า ตัวเนี้ยสมมุติว่าเราไม่เขียนใส่ทิศเข้าไปเราเห็นว่ามันเหมือนกับว่าการที่แรงสองแรงจะรวมกันได้ศูนย์ แรงสองแรงรวมกันได้ศูนย์นะแสดงว่าแรงสองแรงนั้นต้องมีขนาดเป็นไงครับเนี่ยครับเนี่ยคือเราพิจารณาเฉพาะขนาดเราเห็นว่า ขนาดของแรง F กับขนาดของแรง W เท่ากันนั่นเอง การที่มันจะรวมกันแล้วได้ศูนย์เนี่ยนักเรียนครับ การที่มันจะรวมกันแล้วได้ศูนย์มารวมกันแล้วได้ศูนย์สองตัวเนี้ยรวมกันแล้วได้ศูนย์แสดงว่าแรงสองแรงนี้ต้องมีทิศตรงข้ามกันนะมีทิศตรงข้ามกันก็คือตัวหนึ่งทิศขึ้นตัวหนึ่งทิศลงแล้วก็ขนาดต้องเท่ากันมันถึงจะหักล้างกันเป็นศูนย์ถูกไหมครับนั่นก็คือเราต้องจำไว้ว่าถ้ามีแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุอยู่ในสภาพหยุดนิ่งนักเรียนก็จับแรงสองแรงนี้ขนาดเท่ากันเลยนั่นคือถ้าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเรามาจำประเด็นสุดท้ายนี้นักเรียนครับเรามาจับประเด็นสุดท้ายนี้โอเคไหมครับนักเรียนครับนี่ก็คือประเด็นตัวนี้นะครับผ่านไปนะครับ ทีนี้เราไปพิจารณากรณีสมดุลของแรง3แรงครับเนี่ยครับกรณีสมดุลของแรง3แรง ถ้าพิจารณากรณีสมดุลของแรง3แรงเราก็ใช้หลักการเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แรง3แรงมากระทำต่อวัตถุแล้ววัตถุเกิดหยุดนิ่งหรือ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเราจะถือว่าแรงลัพธ์ที่มากระทำแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุนั้นเป็นศูนย์ การที่แรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุนั้นเป็นศูนย์แสดงว่า3แรงเนี้ยต้องรวมกันแล้วได้ศูนย์เวกเตอร์ P บวกเวกเตอร์ F บวกเวกเตอร์ W เนี่ยต้องได้0ครับนั่นก็คือหลักการนะครับก็คือเวกเตอร์ P บวกเวกเตอร์ F 3แรงเนี้ยจะอยู่ในทิศไหนก็ตามแต่3แรงนี้รวมกันแบบเวกเตอร์แล้วจะต้องได้เท่ากับ0แน่นอน เพราะถ้าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลนะครับนักเรียนครับทีนี้นักเรียนครับอยากจะให้นักเรียนได้เห็นว่าถ้านักเรียนคิดอย่างเนี้ยเวกเตอร์ P บวกเวกเตอร์ F เท่ากับบวกเวกเตอร์ W เท่ากับ0เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับนั่นก็คือการคำนวณจะยุ่งยากฉะนั้นในหลักการคำนวณเขาก็เลยใช้ความรู้เรื่องการแตกแรงเข้ามาเกี่ยวข้องว่าแทนที่เราจะคำนวณโดยใช้สมการเนี้ยมันก็จะคำนวณยุ่งยากฉะนั้นในลักษณะเนี้ยเขาก็จะอาศัยว่าถ้าแรงไหนนะครับถ้าแรงไหนไม่อยู่ในแนวนอนเขาก็จะแตกแรงเข้าสู่ แนวนอนนั่นก็คือแรงไหนที่นอนแล้วเช่นเวกเตอร์ F นะนอนแล้วก็ไม่ต้องแตกแรงไหนที่อยู่ในแนวดิ่งแล้วไม่ต้องแตกเขาจะสร้างแกนขึ้นมาเนี่ยครับสร้างแกนขึ้นมา นั่นก็คือสร้างแกนขึ้นมาให้อยู่ในแนวนอนนะฮะให้อยู่ในแนวนอน สร้างแกนขึ้นมาให้อยู่ในแนวนอนแล้วก็สร้างแกนขึ้นมาให้อยู่ในแนวดิ่งครับ ให้อยู่ในแนวดิ่งถ้าสร้างแกนขึ้นมาแล้วว่าถ้าแรงนั้น นะฮะให้อยู่ในแนวนอนกับแนวดิ่งแล้วก็แตกแรง แรงไหนล่ะที่ไม่อยู่ในแนวนอนแรง P เห็นไหมครับสังเกตไหมครับแรง P ไม่อยู่ในแนวนอนไม่อยู่ในแนวดิ่งเราก็แตกทีนี้การแตกนักเรียนจะต้องใส่มุม นักเรียนครับจะต้องใส่มุมถ้าสมมุติว่าคุณครูใส่มุมทางนี้สมมุติว่ามุมเนี้ยคุณครูทราบว่าเป็นมุมเท่านั้นองศาเท่านี้องศาสมมุติเซตาองศานักเรียนก็แตกแรง P เข้าสู่แกน แนวตั้งแล้วก็เข้าสู่แกนนอนนั่นก็คือแตก P มาทางนี้นักเรียนต้องจำนะฮะถ้าใครจำ ได้นะครับแตก P มาทางนี้ครับเรียนครับแตก P ให้ไปนอนอยู่บนแกน y นักเรียนครับ เป็นแรงย่อยของแรง P ที่อยู่บนแกน y นักเรียนรู้ไหมครับหัวทิศขึ้นนะครับนักเรียนครับหัวทิศขึ้น ตรงนี้นะครับหัวมีทิศขึ้นนะครับ แรง P ตัวนี้จะเป็น P อะไรครับนักเรียนครับแตก P เข้าสู่แกน y ตัวนี้แตกเข้ามุมนักเรียนครับแตกเข้ามุมจะเป็น cos เซตานะฮะจะเป็น cos เซตาอันนี้ต้องจำนะครับแต่ถ้าแตกหนีมุมมาทางแกน x นะครับแกน x แตกหนีเข้าทางแกน x นักเรียนครับแตกเข้าสู่แกนนี้คุณครูทำเป็นสี น้ำเงินดีกว่านะครับสมมุติว่าแตกแล้ว เป็น ตัวนี้นะครับเข้าสู่แกน อันนี้ p นะครับ p นี้เป็น p อะไร นี่นะครับถ้าแตกหนีมุมนักเรียนจำนะฮะถ้าใคร จำไม่ได้นะครับจำใหม่นะฮะก็คือแตกหนีมุมจะเป็น p sin แต่ถ้าแตกเข้ามุมคือมุมอยู่ทางแกน y ใช่ไหมฮะมุมอยู่ทางแกน y อยู่ทางซอกแกน y เราก็แตกเข้าทาง แตกมาทางนี้ถ้าแตกมาทางนี้ปั๊บเนี่ยถ้าแตกมาทางนี้ ถ้าแตกมาทางนี้ให้ไปนอนอยู่บนแกน y เนี่ยมันจะเป็น p cos แต่ถ้าแตก p มาทางหนีมาทางนี้หนีมาทางนี้ เขาเรียกว่าหนีมุมแตกหนีมุมนะหรือแตกงะมาทางนี้ถ้างับเข้ามุมคุณครูเรียกว่างับ cos งะไซน์นักเรียนครับก็จะเป็นแตกเข้ามุมหรืองับมุมก็เป็น p cos แตกงะมาทางนี้ก็เป็นงะไซน์งับ cos งะไซน์เนี่ยครับนั่นคือการแตกแรงฉะนั้นถ้าแรงนี้แตกไปแล้วถือว่าไม่เหลือเหมือนกับแก้วแตก นะครับหรือแตงโมแตก ตกแตก ก็เป็นชิ้นๆไปแล้วก็เป็นชิ้น p sin และชิ้น p cos ที่อยู่บนแกน x แกน y หลังจากนั้นนักเรียนครับถ้านักเรียนแตกแรงใดแรงหนึ่งที่ ไม่อยู่บนแกน x แกน y เข้าสู่แกน x แกน y แล้วแตกทุกแรงที่ไม่อยู่บนแกน x แกน y แล้วนักเรียนก็นำเอาเฉพาะแรงที่อยู่บนแกน x มารวมกัน นักเรียนครับมารวมกันถ้านักเรียนจับบวกกันมันก็เป็นศูนย์ใช่ไหมเฉพาะแรงที่อยู่บนแกน x ถ้าจับบวกกันเฉพาะบนแกน y นั่นก็แปลว่า p cos กับ w เนี่ยบวกกัน แบบเวกเตอร์มันก็จะเป็นศูนย์ p sin บวก f นะครับแบบเวกเตอร์ก็จะเป็นศูนย์ แต่ถ้าเราจะจับเพื่อความรวดเร็วนักเรียนรู้แล้วว่าเมื่อกี้แรงสองแรงเมื่อกี้แรงสองแรงถ้าอยู่ในแนวเดียวกันจับบวกกันแล้วเป็นศูนย์น่ะแรงสองแรงนั้นจะต้องมีทิศทางตรงข้ามกันขนาดเท่ากันถูกไหม เราก็มาสนใจเฉพาะขนาดเท่ากันนักเรียนครับนั่นก็คือคุณครูก็จะจับเฉพาะแรง p sin ถ้าคิดเฉพาะในแนวแกน x ก่อนนะครับคุณครูก็จะจับ p sin เท่ากับเวกเตอร์ f เห็นไหมครับขออภัยตัวนี้ก็คือ นะครับก็เท่ากับ f นะครับก็เท่ากับ f เอาเฉพาะขนาดขออภัย p sin เท่ากับ f เอาเฉพาะขนาดไม่ต้องไปสนใจทิศนะครับ p sin เท่ากับ f แปลว่าขนาดของแรง p sin เท่ากับขนาดของแรง f นักเรียนครับทีนี้ในทำนองเดียวกันถ้าอยู่ในแนวดิ่งนักเรียนก็จับเอา p cos เนี่ยขนาดของแรง p cos ซึ่งเรารู้แล้วว่ามีทิศขึ้นแต่เอาเฉพาะขนาดของแรง p cos กับขนาดของแรง W เนี่ยซึ่งเท่ากับซึ่งน้ำหนักเนี่ยขนาดเท่ากันนั่นก็แปลว่านี่คือเราจะสนใจอย่างเงี้ยเวลาเราไปคำนวณมันจะเร็วกว่านะครับนั่นก็คือเราจำเอาตรงนี้ นะเราจำเอาตรงนี้นักเรียนครับนั่นก็คือเราก็สนใจตรงนี้ โอเคไหมครับนั่นก็คือ เราคำนวณมันจะเร็วกว่าที่เราจะไปเอาเวกเตอร์ p บวกเวกเตอร์ f บวกเวกเตอร์ w เนี่ยคำนวณไม่ได้แน่นอนนะครับฉะนั้นเราจะต้องอาศัยการแตกแรงนะครับอันนี้คือสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งทีนี้เราจะสรุปอย่างไรนะครับเราไปดูข้อสรุปว่า ถ้าเราจะสรุปการคำนวณเกี่ยวกับสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ครับสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งเราก็มาสนใจว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่ง นักเรียนครับนั่นก็คือ สรุปให้ได้ว่าสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งนั้นก็คือวัตถุอยู่ในสภาพหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนั้นวัตถุจะอยู่ในสภาพแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ ทีนี้ถ้าแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ เราก็มาพิจารณาแรงที่มากระทำว่าอยู่ ในแนวไหนถ้าไม่อยู่ในแนวแกน x ไม่อยู่ในแนวแกน y นักเรียนก็แตกเข้าสู่แกน x แกน y แล้วนักเรียนก็จับเอาแรงรวมในแนวทางซ้าย หรือพิจารณาในแนวนอนเนี่ยถ้าแรงที่มีทิศไปทางซ้ายให้นักเรียนจับแรงที่มีทิศไปทางซ้ายกับแรงที่มีทิศไปทางขวาเนี่ยเท่ากันคุณครูก็เลยเขียนสั้นๆว่าแรงซ้ายเท่ากับแรงขวาจริงๆแล้วต้องเอาแรงทุกแรงที่อยู่ทิศทางซ้ายรวมกันแล้วเอาแรงทุกแรงที่อยู่ทางขวารวมกันแล้วแรงรวมทางซ้ายเท่ากับแรงรวมทางขวาหรือในทำนองเดียวกันถ้าพิจารณาในแนวดิ่งก็แรงรวมในทางขึ้นทิศขึ้นกับแรงรวมในทิศลงต้องขนาดเท่ากันฉะนั้นพูดหรือบรรยายสั้นๆว่าแรงซ้ายเท่ากับแรงขวาแรงขึ้นเท่ากับแรงลงเราจำเอาเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยไปสอบไปคำนวณจะง่ายกว่าครับสำหรับเนื้อหาส่วนที่เป็น ทฤษฎีก็จะพูดแค่นี้แล้วเราไปดูข้อสอบกันครับต่อไปครับเราไปดูข้อสอบกันครับ